พี่น้องเอ้ย เบิ่งหมอกเนาะค่ะหมอก นี่ หมอกเนาะค่ะเนาะนี่หมอก นี่แหละ หมอกเด้อค่ะเด้อหมอกลงเนาะค่ะเนาะ นี่หมอกกะหลาย ได้ยินเสียง นึกว่าได้เสียงหมา นี่เด้อหมอกลงแล้ว เนาะค่ะเนาะ นี่แหละป่ามีแต่หมอก สวัสดีความสวยงามนะคะ สวยงามตามแบบธรรมชาติ โอ้ย อะไรคะเนี่ย คุณนายช่างดอกสวยใหญ่เหลือเกินนะคะ นี่ ช่างสวยช่างใหญ่เหลือเกิน คุณนายเจ้าขา